พระคาถาพระเจ้าเปิดโลก พระคาถาพระเจ้าเปิดโลกบทนี้เป็นของหลวงพ่ออรหันต์บาทใหญ่ ท่านได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดได้สวดภาวนาพระคาถาบทนี้แล้ว เมื่อไปนั่งสมาธิจะบังเกิดตาทิพย์และมีเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวเองได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิพุทโมทะลุโปร่งฟ้าพุทธโป่งดินโป่งสายสิญโป่งมหาสมุทรสาครพุทธโกสาลังกาสิงละภาสาพุทโธเปิดป่องธัมโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิดสำเร็จสำเร็จสำเร็จ